ถ้าถ้าเราสงสัยใช่ไหมว่าไอ้การไอ้ความชัดเจนของเราหรือเงื่อนไขของเราเนี่ยควรจะพูดหรือเปล่าคำตอบคือมันควรจะพูดกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาก็ตั้งใจที่จะมาคบกับเราด้วย เพราะ จำเป็นตรงไหนจำเป็นตรงถ้าคนที่ตั้งใจมาคบกับเราเขาต้องการจะเรียนรู้ตัวเราเนี่ย การพูดอ่ะมันทำให้เขาเรียนรู้ตัวเราได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องมาสงสัยไม่ต้องมาสังเกตแต่มันเป็นการที่เราบอกไปก่อนเลยว่าเราเป็นคนแบบนี้นะ เป้าหมายของเราในการคบมันประมาณนี้ประมาณนี้อะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่เราเกลียดแล้วอะไรที่เราชอบ ถ้าเราบอกไปปุ๊บเนี่ยเขาอ๋ออ๋ออ๋อเกตละ
มันไม่ผิดที่เราแบบไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรใช่ไหม
ผิดไหมที่เราจะกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของเราอะ
อืม
ถูกไหมมันคือชีวิตเรานะแล้วถ้าเขาจะมาเป็นส่วนในชีวิตของเราจิ๊บเชื่อนะเขามาฟังหนูเสร็จเขาก็อ๋อผมเข้าใจฮะแต่ฟังนะผมก็ไม่ชอบแบบนี้
อ่า อ่า
ผมโอเคแบบนี้นะแต่แบบนี้ผมว่าไม่ได้แล้วก็ชีวิตเส้นของผมจะอยู่ตรงนี้ อันนี้โอเคไหมถ้าอันนี้โอเคอันนี้โอเค หลังจากวันนั้นอะโคตรง่ายเลยอะ
และแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นการเขาเรียกอะไรนะไม่ได้เป็นการแบบไปเผยไต๋อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ว่า
ไต่อะไรวะ
แบบเขาเรียกก็เหมือนอย่างที่หนูถามพี่ไงว่าแบบ เอ้ยหรือว่าไม่ต้องเรียนรู้ค่อยๆรู้ค่อย
เรียนรู้คือหลังจากบอกกติกาแล้วและใช้ชีวิตตามกติกาต่อ
ๆอ่า อ่า
นั่นคือการเรียนรู้แต่การที่ไม่บอกเลยอันนั้นไม่เรียนรู้อันนั้นหลอกกัน
อืม
หลอกให้ตกหลุมพราง
ทำทำ
ปั้งทำไมคุณทำอย่างนี้อ้าวก็ไม่ได้บอกกูนี่แต่อย่างนี้มันฉันไม่ชอบนะอย่างนี้ฉันรับไม่ได้ เฮ้ยนี่ยังแกล้งกันชัดๆแต่แต่ถ้าบอกก่อน โอเคไม่ชอบแบบนี้นะ แค่ไม่อยากห่วง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ทำไม่ต้องทุกอย่างเอาแค่ จะเปลี่ยนจุดอยู่ในวันนี้แค่โทรบอกนิดนึง
อืม
อ่ะเราจะรู้สึกดี อ๋อแล้วโอเคได้ได้ครับเพราะว่าผมมาคบกับคุณผมก็อยากให้คุณรู้สึกดีถ้าในการที่ผมโปร่งใสในเรื่องที่คุณขอแล้วทำให้คุณรู้สึกดีผมทำ
อืม
จบ ง่ายชิบเป่งเลย แต่ ถ้าเกิดสมมุติโอเคผมจะอย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพอเรื่องจริงมันไม่ทำเว้ย
อืม
คราวนี้มันเกิดคำถามละ คำถามที่เราจะต้องค้นคว้าต่อไปว่าทำไมไม่ทำ เพราะว่าเขารู้สึก สิ่งที่เขา ทำกับเรามันเยอะไปไหมหรือเขาไม่มาโปร่งใสกับเรา แล้วถ้าเขาไม่โปร่งใสกับเราแปลว่าการที่เขามาคบเราเขาหวังอย่างอื่นหรือเปล่าอ่าน่าค้นหาต่อปะ
อืม
เห็นยังเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่หนูเป็นอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่มันก็ต้อง ทำกับคนที่ตั้งใจมาคบกับเรา
อืม
แต่ถ้าคนไม่ตั้งใจอ่ะสิ่งที่หนูบอกเขามันไม่มีความหมายเลยหรอก มันก็เป็นแค่สิ่งที่หนูบ่นออกไปเฉย แค่นั้นแค่นั้นเอง
อื
เข้าใจไหม สิ่งที่หนูเป็นไม่ไม่ผิดเลยฮะไม่ได้เยอะด้วยดี แต่หาคนที่มาโอเคกับสิ่งที่หนูเป็นด้วยดีกว่า
หนูเคยคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกอะไรนะ ก็ไปบอกเขาซะหมดขนาดนั้นหนูว่าพี่เหรอ
ไม่ไอ้คำว่าไตที่คนเข้าใจผิดก็คือแบบ
บอกซะขนาดนั้น
บอกเรื่องอื่นมากกว่าอาทิเช่นฉันรักเธอเหลือเกิน
อ่า
ฉันขาดเธอไม่ได้
อ่า
ฉันขาดเธอแล้วฉันจะตายนั่นน่ะไต
อ่า